สารคดี ลมหายใจแห่งศิลปะประจำชาติไทย เสนอ สาระดีๆในงานศิลปนิพนธ์ ปัญญา กรุณา ตารา โดยพัศพงศ์ บุญขันธนาลัย
งานชิ้นนี้นะครับผมเขียนเรื่องพระบท รูปพระอารยตาราปกป้องสรรพสัตว์จากภัยทั้งแปดโดยแบ่งเป็นสองส่วน อันนี้เป็นส่วนแรกผมเขียนพระตาราแบ่งจาก ช่วยสรรพสัตว์จากภัย4อย่างก่อนครับ ซึ่งรูปแบบเนี่ยผมเอาคติจากพระพุทธศาสนานิกายมหายานมาเขียนในรูปแบบศิลปะไทย ครับอาจารย์ จะได้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับ ปฏิมาวิทยาของพุทธศาสนามหายานครับอาจารย์ เพราะว่าผมเอารูปแบบอ้างอิงมาจากคัมภีร์ศาสนมานาบ้าง คัมภีร์ต่างๆที่กล่าวถึงพระโพธิสัตว์ตาราบ้างครับ ผมจะเน้นเรื่องความเมตตากรุณานะนั้นตัวภาพประธานก็คือพระอารยตาราท่านจะโอบเด็กน้อยอยู่แสดงความเมตตาแสดงความรักของความเป็นแม่ครับ การเรียนที่สาขาวิชาจิตรกรรมไทยนะครับก็ เหมาะสำหรับผู้ที่สนใจกับจิตรกรรมไทยประเพณีเราจะได้ความรู้กับการเขียนรูปอย่างโบราณครับทำให้แล้วเราสามารถเอาความรู้เนี่ยมาต่อยอดเป็นสิ่งที่ไปเป็นสิ่งที่เราชอบในอนาคตได้อีกครับ จิตรกรรมไทยมันก็เป็นศิลปะประจำชาติของเรานะครับแล้วไอ้ตัวศิลปะเนี่ยถ้าเกิดว่า อยากจะหา มันสามารถต่อยอดจากอดีตมาหาปัจจุบันได้ มันเป็นการดำรงรักษาวัฒนธรรมให้มันยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันได้ครับ
พบกับสารคดีลมหายใจแห่งศิลปะประจำชาติไทยได้ใหม่ ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
นามพ่อช่าง อลังการผ่านห่วงเวลา มีความเป็นมาเคียงคู่ศรัทธาฟ้าศิวิไล เรื่องรองสวยเด่นเป็นสง่าตรึงตราหรือไทย แห่งยุคสมัยประจำชาติไทยหนึ่งในสยาม เธอและฉัน